โอเคเนาะสบายดีเมื่อทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง mm hmm. p n r a d e r Family เนาะเดี๋ยวเมื่อนี้เเรามาเชทท็ดปันพอต่อเนาะจาก EP เกเป็น EP สิบมาหอดเมื่อนี้กก็เป็น EP สิบเอแต่ว่าค่อยได้ปะการเชทท็ดเป็นเวลาสิบวันเนาะเพราะว่าค่อยค่าเบียกลายเนาะ่วงนี้ก็เลยบรไหาเท,ท็ดเอาคลิปลงให้ทุกคนในเบิงนะ่งเนาะเปรดเซ็นเนาะมื่อนี้เนาะ <c oughs> อ่าในเมือมันเป็นแบบนี้ ตัดสินใจใายลงมาสิบเหรียญเนาะสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเฮาสิเอาเมัดสิบมือมันก็เป็นไปบ่ได้เนะเพราะว่ามันลายมือแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมันให้เฮามีความเสี่ยงหลายเพราะฉะนั้นเฮาจะเอาสักประมาณอ่าสาวห้าสามสิบเหรียญนยี่แหละเนาะสาวห้าสามสิบเหรียญนี่ก็พอเนาะเพราะว่าซ้ำนี้มันพอดีเลยเนาะ พอดีพอง่าเนาะสามสิบเรียงอ่าซึ่งไม่ทำอิดคอยกะพลาดไปเนาะมันลงมาตามแนวรับแล้วมันกะดีดขึ้นไปเพราะฉะนั้นคอยก็ได้เสียไปในออเดอร์ทำอิดเดี๋ยวมาเบิรงออเดอร์ที่สองเราทำการคูณเงินไปเลยเนาะมาเบิรงออเดอร์ที่สองออเดอร์ที่สองเขาจะออกอยู่ที่ชาสองเรียนไปเลยเนาะเ,นเดี๋ยวมาลุ้นเบิรงออเดอร์ที่สองว่ามันสิเป็นแบบไดเนาะสำหรับออเดอร์ที่สองนี้ ตลาดค่อนข้างว่าสวิงเนาะสวิงขึ้นสวิงลงสวิงขึ้นสวิง,วง,วงลงแต่ว่าอขายอีกบ้าหนึ่งเป็นยังจึงขายเนาะกาแห้งขายมันยังลายอยู่อีกอย่างหนึ่งตามที่อคอยิเคราะห์เนาะเส้นสีแดงมันยังอยู่ทางลงแต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างว่าขนานแล้วขนานกันเส้นสีแดงเส้นสีฟ้าขนานกันแต่ว่าเส้นสีแดงยังอยู่บนรุมกัแสดงว่ามันบบทันใน่งบอกว่า มันสิขึ้นแบบลอยเปอร์เซนต์เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันไม่ีโอกาสที่จะไซเบอร์ B. อาจจะขึ้นก็ได้อาจจะลงก็ได้เพราะฉะนั้นคอยวิเคราะห์คายลายกว่าเพราะฉะนั้นบินไปเนาะสำหรับออเดอร์ที่สองซึ่งคอยสามารถเออมาเบิ่งประวัติกันเนาะตราศนา50%เนาะกำไรอยู่ที่10เรียนไปแล้วเนาะ10เรียนกับประมาณ20เซนเนาะ่าเดี๋ยวมาเบิ่งออเดอร์ที่สองเนาะเบิ่งออเดอร์ที่สองนำกันเดอ้อ อัดับที่สองาว่ามันลงแบบนี้เนาะเหาสังเกตเส้นมันเป็นเส้นขนานมันบ่มันเป็นเส้นขนานเพระนาะฉะนั้นอัเดับนี้ซื้อขึ้นไปอ,อัเดับนี้ซื้อขึ้นไปซึ่งเขาจะเอาเพียงแต่ก,กาไรไปเนาะตน้นทุนเขายังคือเก่าอยู่ตน้นทุนกะสองหกสองแต่เขายังมีกําไรอีกส่จุดเก้าเน,ะะนาะเพราะฉะนั้นอัเดับนี้เขาต้องมาลุ้นเบิ่งน้ากันเนาะาว่าได้ถือว่าเป็นความโชคดีของเขาาว่าเขาบ่ได้เขาก็สิไปต่ออีกเรืยยยยยอ่อยๆเนาะ เดี๋ยวมาเบ่งเด้๋ยทุกคนเด้อยิจะเอาสักประมาณสามสิบเหรียญนี่แหละเนาะสามสิบเหรียญกับพอเนาะกับประมาณหกแสนกีบเนาะอ่าโอเคเนาะออเดอร์ที่สามกะวินมาอีกแล้วเนาะบินคำงามเลยตอนนี้อัตราสนากะหลายเติบแล้วเนาะวันนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเข้ามาไปสิบสองจุดสี่ไปเลยเนาะ สิบสองจุดสี่เซงค่อจะเอากำไรไปเอากำไรไปเกือบหมดเลยเนาะเกือบหมดเลยอ่ามันเป็นจังซีอีกมันเป็นจังซีอีกอ่ะซื้อไปอีกวันหนึ่งแต่ว่าเสีย่ยงเด้อเดี๋ยวนี้เ้อเพราะว่าแท่งนี้มันเป็นแท่งที่ว่ามันคาบสองเสน้นลงมาเลยทั้งเสน้นสีแดงเสน้นสีฟ้ามันคาบลงมามมีโอกาสที่จะลงมาหลายคือกันเนาะมาลายคือกันแต่ว่าค่อยซื้อขึ้นไปนะเอเดี๋ยวนี้เพราะว่าค่อยมองว่ามันอยู่ในกรอบของไซเว เดี๋ยวเขามาเบิ้งว่าเอาเดี๋ยวนี้ถ้าว่าเราได้การเคลือบหอดเป่าเนาะหรือว่าหอดหรืหอว่าอาจจะหอดเลยกับเป็นไรเนาะเดี๋ยวมาเบิ้งเนะาะกับประมาณสาวเก่านี่แหละอ่ะหนึ่งสองโอเคสวยงามเนาะเดี๋ยวเขามาเบิ้งเนาะมาเบิง้งประวัติอาตาัอาตาาราส่วนเจ็ดชิพอัตราส่วนเจ็ดชิพเท่าไรเนาะเจ็ดชิพห้าเนาะแล้วเขาก,ากำไรอยู่ที่ กำไรสามสิบสองเนาะทือว่าฮอดเป้าเนาะทุกคนเนอยอยาะยวมาเบิง่งเนาะสิ่้อนสาเหตุนี้ที่เคยบวชได้เฉ็ยดโดนการย,ยอนยังอ่ายอนคนนี้เนาะคนนี้ออกมากเลยบวชได้บวชได้เฉ็ยดโดนนี่ <c oughs> พี่หลอกอยู่เทิงมุนี่แหละสาเหตุที่ว่าบวชได้เฉ็ดอ่าสำหรับผู้ใดที่ว่าเบิ่งคลิปนี้จบเนาะกับวังว่าคลิปนี้จะเป็นบทเรียน ให้ทุกๆคนเนาะสำหรับในการเชิดการศึกษาซึ่งเขาสามารถศึกษาหลวก็ลงทุนใดแต่ว่าอยากบอกทุกคนเนาะว่าทุกๆก,การลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะเพราะฉะนั้นการที่เขามีความูลาหลมันจะเห็นให้ความเสี่ยงของเขานี่ลดลงเนาะหรือว่าน้อยลง,ลลงแต่วความูลเขาน้อยความเสี่ยงมันจะไล่ขึ้นเพราะฉะนั้นเขาต้องเข้ามาศึกษาพังคิด เบิ้งคนอื่นซอนหลายๆดุดุเนาะจึงเหตุให้เฮานี่สามารถจดจำความจดจำแล้วก็ปั๊บนำไปใส่เหตุในเฮานี่สามารถมีกำไรได้เนาะทุกคนเนาะซึ่งเฮาอาจจะแนมว,ว่าเออการเทรดมันคือว่าแป๊บเดียวสองสามนาทีเฮาคือว่าได้เป็นแสนเป็นล้านเนาะบางเจอกับแป๊บเดียวมันก็เมึดเป็นแสนเป็นล้านคือกันเนาะคันว่าเฮาบูฮูเนาะอ่ะโอเคเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่า สนใจละมักหักในการแทรๆ,ๆกัเดี๋ยวขอสิทิ้มลิงสมัครอยู่ใตค้คลิปวิดีโอนี้เลยเนาะทุกคนเนาะโอเคคลิปนี้ก็เะไ็จจบเพียงเท่านี้บายบาย